มีการชะลอบ้างอะไรบ้าง ใครจะรู้ว่าเรียนมาขับรถวันแรกจะเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ นี่สถานการณ์แบบสดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตามซ้ายไปนะ ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับที่สอนมาไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านั้นนะครับก็เอามาใช้ในถัดมาชั่วโมงถัดๆมานี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดการไว้นะครับว่าจะต้องมีฝนตกนะครับ ไปเรื่อยๆนะ เร่งบ้างนิดๆหน่อยๆระวังรถที่มาเลนฝั่งขวานะ อ่าแต่ว่าเราก็อยู่ไปตามเส้นขาวฝั่งซ้ายไว้ก่อนเราก็ดูไปด้วยเร่งไปด้วยนิดนึง อ่า ระวังรถฝั่งขวาด้วยนะ ถ้าไม่มีก็เข้าเลนตัวเองนะครับขวาไว้นิดนึงไฟไฟเลี้ยว โอเค วันนี้สอนสดๆเลยนะครับซึ่งไม่ต้องเร็วมากนะ ยิ่งเร็วมากหน้าปัดรถเราก็จะยิ่งมองไม่เห็น อ่าเพราะว่า แรงของฝนมันแรงมากอยู่แล้วนะครับนี่เราไม่ได้คาดไว้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นน้องนุกนะครับที่ขับตั้งแต่ ชั่วโมงแรกจนมาถึงชั่วโมงนี้นะครับก็มาได้เรื่อยๆนะครับแต่คงไม่มีใครได้ได้ขับแบบนี้ทุกคนนะครับมันก็แล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหนนะครับก็ซึ่งว่าเป็นโชคดีนะครับ เป็นโชคดีที่ได้เห็นฝนจริงๆนะครับ แล้วก็สอนหน้าฝน ก็อย่างที่บอกครับเราสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับเจอสถานการณ์ไหนเราก็สอนตามสถานการณ์นั้นนะครับอาจจะมีสนามบ้างไม่มีสนามบ้างอาจจะอยู่โรงเรียนอาจจะอยู่วัดขอให้มีพื้นที่นิดหน่อยครับครูต้าก็จะจัดการนะครับสอนเทรนให้จนจะมีความสามารถในการที่จะขับรถได้ขับรถเป็นนะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งนะครับพอมีประสบการณ์เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านเองนะครับ ก็อย่างที่ผมเตือนและก็บอกย้ำอยู่เสมอว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆนะครับผม มันไม่เห็นเลนนะครับก็จะขับยากนิดนึงแต่ว่าก็อย่างที่บอกไว้ค่อยๆไปค่อยๆดูไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งตัวเองมากคนอื่นเขาจะรีบยังไงก็ปล่อยให้เขาไปนะครับ โอ้โหเละเลย ลูกอย่าไปกินเลนเขานะมุก โอ้ติดฝนกันตึง อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องแดดออกนะครับสอนทุกรูปแบบทุกสถานการณ์แล้วแต่ว่าจะเจอแบบไหนนะครับผม โอ้โห ยอดเลย แสดงว่ามันร้อนมากเนาะดูไอไอขึ้นตรงถนนเลย ทั้งไอทั้งฝนแรงนะครับเออแดดก็แรงด้วยนะครับวันนี้ ก็ ถือว่าโชคดีสำหรับมุกที่ได้ฝึกทางฝนตกไปด้วยสถานการณ์สดๆนะครับผม เอาสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบใจนะครับก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง มีทั้งสีรุ้งด้วยโอ้ดีมากนะครับอ่ะโทรกันเข้ามานะครับอย่าไปคิดเยอะว่าจะขับเป็นไม่เป็นนะครับนี่แค่ไม่ถึงวันเนี่ยนะครับขับได้ขนาดนี้แล้วแต่ว่าไม่ได้เก่งครับย้ำว่าไม่ใช่เก่งนะครับแต่ว่ามีประสบการณ์ในการขับมีพื้นฐานแล้วคุณก็จะขับมาได้เองนะครับอันนี้ฝนเริ่มจะหมดแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ อ่าวิธีตรงใช้งานก็อยู่ตรงมือตรงนี้แหละนะครับฝั่งซ้ายของคนขับซึ่งนักเรียนก็จะรู้กันแทบทุกคนนะครับใครลืมก็จะกลับมาทบทวนให้ เดี๋ยวมันจะหยุดไปเอง ตรงนี้ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็อ่านตามป้ายสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้เส้นทางนะครับอยากไปไหนเราก็ดูตามป้ายนะครับผม เป้าหมายที่เราจะไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ยังอยู่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับหยุดรถข้างหน้านะครับปลอดภัยก็ระยะห่างไม่ใกล้มาก หยุดปุ๊บก็ถ้ามันจอดนานก็ให้เอ็นว่าง โอเคเริ่มใช้งานจริงถ้ารถอื่นคันอื่นขยับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ดีเดินหน้าก่อนนะอย่าไปเร่งกันเร่งทันทีให้เรานึกถึง มีสมาธิเออว่าเราทำอะไรลงไปแล้ว ออกตัวใหม่ๆห้ามเร่งคันเร่งให้ไหลก่อนจำไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม